แต่บางจุดเราต้องการที่จะติดเองบางทีเราก็จะวางพระบ้างบางทีเราจะวางของบ้างนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาทำรีวิว คือจริงๆมันไม่ยากครับในการติดเชลฟ์หรือชั้นที่เป็นแบบเจาะผนังครับ ปกติเนี่ยเราก็จะซื้อเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ขอให้เขาแถมพวกนี้บ้างอะไรบ้างนะครับ แต่บางจุดเราต้องการที่จะติดเอง บางทีเราก็จะวางพระบ้าง บางทีเราจะวางของบ้างนะครับ ผมก็ไปซื้อมาที่ร้านไทยวัสดุหรือร้านบ้านแอนด์บียอนนะครับ ประมาณสองร้อยกว่าบาท แล้วก็ ทำการเตรียมอุปกรณ์ พวกสว่าน พวกดอกเจาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันครับ อันนี้ผมซื้อเป็นสีขาวนะครับ เขาก็จะให้ขาแบบนี้ครับมาสองข้างนะครับ ข้างซ้ายกับข้างขวา ทีนี้เราก็จะต้องเจาะขาเนี้ยลงไปที่แผ่นก่อนนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเหมือนกัน โดยใช้สว่านนำไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาสกรูใส่เข้าไป <laughs> บางที อาจจะยากเวลาเราวางแล้วก็เจาะ ผมจะใช้วิธีการก็คืออย่าเพิ่งเอาเหล็กเนี้ยมาใส่ ก็คือเจาะตามจุดของเราก่อนนะครับ ให้สกรูลงไปก่อน แล้วก็ถอนสกรูออกมา แล้วค่อยวางเหล็ก แล้วก็ค่อยเอาสกรูลงนะครับ ก็จะทำให้ง่ายขึ้น ส่วนระยะซ้ายขวาเนี่ย อันนี้เราออกแบบเองเลยครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ บางคนอาจจะเข้ามานิดนึง บางคนอาจจะพอดีขอบนะครับ แต่ผมเอาเข้ามานิดนิดเดียวนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆแบบในรูปครับ เดี๋ยวเราไปดูการมาร์กจุดกันครับ ครับวิธีการนะครับ เราก็หาตำแหน่งครับ แล้วก็เอาระดับน้ำมาวางก็ได้ครับ เราก็ทาบไปที่ผนัง แล้วเราก็เอาปากกาหรือดินสอครับ วงไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเจาะรูครับ นี่ครับ ระดับน้ำจะเป็นแบบนี้ครับ ให้อยู่ตรงกึ่งกลางครับ อาจจะต้องใช้สองคนช่วยกันจับครับ พอเรามาร์คสี่จุด ซ้ายขวาเป็นที่เรียบร้อย เราก็เจาะได้เลยครับ <laughs> พอดีผมมือเดียว สี่รูครับ ต่อไปผมเอาพุกใส่ครับ ตัวดอกสว่านผมลืมบอกไปก็คือ หกจุดห้า มิลครับ เราก็วัดให้ตรงครับ แล้วเราก็ไขไขควงเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ ชั้นวาง หลังบ้านเอาไว้ซักผ้า อันนี้เป็นสีดำครับที่ติดด้านบนครับ